ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรับฟังผมเพราะว่าเพลงตะกี้เป็นการเป็นเป็นเพลงที่อยากร้องส่วนตัว ก็ไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่า แล้วก็คุณลุงของผมเป็นคนชอบฟังเพลงอัศนีวสันต์อยู่แล้วผมเลยอยากร้องให้คุณลุงด้วย มีคนงำเพลงเก่าอีกแล้วเพลงเก่าอีกแล้ว โกงโกงอายุหรือเปล่า มันเกิดผิดยุคแน่ๆเลย ก็อยากจะบอกไม่ได้เกิดผิดยุคหรือไม่ได้โกงอายุแต่ แต่อยากจะบอกว่า ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็ผมเป็นคนฟังเพลงประเภทนี้อยู่แล้วก็คือแบบ ได้ยินทุกวันมีคนเปิดให้ฟังทุกวันก็ ก็เลยจำได้ว่าเออเพลงเหล่านี้แบบเป็นเพลงเก่าแล้วก็ยังเพราะอยู่แต่เพลงที่อาจจะเป็นเพลงใหม่นะ มันต้องมีเงียบกันบ้างแหละโอ้โหยืนพูดคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนครับวันนี้วันนี้มาวันนี้มีคนมาดูกันทั้งหมดกี่คน นี่ เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเยอะแต่อยากรู้ตัวเลขแน่นอน ขอขอตัวแทนหนึ่งคนครับผม หกร้อย โอ้เยอะ ห้าห้าศูนย์ ก็ก็ปัดปัดขึ้นไปหน่อยสิให้เป็นหกร้อยสิ เออ ปัดเอานี่ห้าร้อยห้าสิบนี่คือปัดแล้วโอ้ สรุปห้าร้อยห้าสิบคนใช่ไหมครับ โอเคใช่ปัดขึ้นหกร้อยคน Kacha หนึ่งคนสามารถแทนคนได้ห้าสิบคนเลยเหรอข้างหน้าบอก Kacha หนึ่งคนเป็นหกร้อยก็ดี หกร้อยคนในวันนี้ครบหนึ่งปีเป็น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 เรื่องที่ดีมากๆสำหรับผมผมรู้สึก ดีใจไม่ได้ซึ้งไม่ได้ดราม่าไม่ได้ร้องไห้ อยากพูดเฉยๆแม่ พอละผมรู้แล้วว่ามาหกร้อยคนเดี๋ยวไปฟังอีกเพลงเลยดีกว่า